อนโดย่านนวมินทร์ที่มีดีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส และหน้าโครงการก็ยังมีร้านสะดวกซื้ออีกด้วยใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ยังไงบ้างทุกคนบอกเลยอยู่ที่นี่เดินทางก็ง่ายหากินก็สะดวกกับโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา โดยห้องที่พามาดูตอนนี้ จะมีขนาด 23 ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาท แต่ได้งานผนังที่สวยแบบนี้ไปเลย บอกเลยว่าบรรยากาศโซนนั่งเล่นคือดีงามมาก และเขาใช้ของดีจาก K Concept แล้วก็ SB Design Square ด้วยนะทุกคน อย่างประตู digital door lock ก็เป็นระบบล็อกแบบ 5 ชั้น แค่พกคีย์การ์ดหรือสแกนลายนิ้วมือก็เข้าห้องได้แล้ว บอกเลยว่าดีงามสุดๆ โดยที่เขาจะใช้บานเลื่อนกั้นแบ่งโซน ด้านในโซนห้องนอนจะมีเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ ตกแต่งงานผนังมาให้ดีเหมือนเดิมเลย และไฟดาวไลท์ของเขาเป็นแบบถนอมสายตาด้วยนะ ไม่ต้องกลัวสายตาเสีย หน้าต่างก็ติดผ้าม่าน2ชั้นกัน UV ให้แล้วเรียบร้อย และเขาก็ยังมีโซนแต่งตัวที่มีให้ทั้งตู้เสื้อผ้าและก็ตัวเครื่องแป้งแบบนี้เลย ไปกันต่อที่โซนครัวเลย โซนครัวของเขา built-in มาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น sink และก็ตู้เก็บของบอกเลยว่าเพียบ และตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็วางตู้เย็นได้ด้วยนะทุกคนทำอาหารเสร็จก็นั่งทานข้าวตรงนี้ได้เลย หรือจะทำงานก็ได้เหมือนกัน ส่วนด้านหลังจะเป็นโซนระเบียงที่ติดตะข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อย และห้องน้ำอยู่ใกล้กับโซนครัวเลย ด้านในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ และก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรี1เครื่อง ใครสนใจห้องสวยๆใกล้เดอะมอลล์บางกะปิแบบนี้ต้องรีบทักเลย